สวัสดีครับ พบกับผม Love1big แล้วเนาะวันนี้เราก็ไม่ได้ในเกมเดิมครับ BADLANDERS นะครับมาเราก็เข้าเกมกันเลยรอบหนึ่ง เนาะจากคลิปที่แล้วโอ้โหกว่าจะถึง คลิปนี้เราจะถึง จุดอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าปัญหานี่แหละคือปัญหาเลย รอบที่แล้วโอ้โหกว่าจะถึงได้เล่นรอสักอักเลื่อนเลยครับพี่น้อง อักจริงๆนะ เล่นรอสักอักเลื่อนเลยผม แถวนี้ด้วยชิบหายแล้วอาจจะงอกเอา เปิดแผนที่ขึ้นมาก่อนเลยครับไปตรงไหนใกล้สุด โอ้มีแต่ ไกลๆอ่ะแต่ตรงเนี้ย มีอีก14 นาทีใช่ไหมอ๋อโอเคเผื่อเจอตัว ก็ไปใกล้ๆเราเก็บไปไกลครับ ไปไกลเดี๋ยวเราจะตายกันพอดี เนาะ ไปไกลๆเดี๋ยวเราจะตายกันพอดีครับ ไม่ไหวไม่ไหว มีเข้านี่ไหม เราอยู่สักมุมสุดโลกเลยเว้ย มีอะไรให้เราใช้ไหม เก็บไปก่อนหาย เจอตัวครับ ดีนะปืนพกไปด้วยถึงจะ5 นัดก็แล้วแต่เหอะ ถึงจะ5 นัดก็เหอะ ตายไหมเนี่ยเรา ชิบหาย โอ้ยชิบหายเกือบแล้วตู เก็บทุกอย่างวันนี้ ติดตั้งไปก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้ว เกือบแล้วโตเกือบแล้วชิบหายเกือบแล้ว ดีนะตัดสินใจ เอามันก่อนเลย ก็ยังดี <laughs> เอ้ยก็ยังดี นะ กี้มันคงแค้นเรามากเลยนะ เข้ามาถึงก็โดนยิงนะ ไป ไปครับ ต่อเนื่องกันเลยเรา ต่อเนื่องเลยเราหาของต่อเนื่อง เอาเต็มช่าง นะ แล้วถ้าเกิดเราเปิดกระเป๋ามันใส่ได้เลยไม่ว่าด้วยความอยากรู้ จริงครับ มันสามารถใส่ได้เลยไหม ทิ้ง มีแค่นี้เองอ่ะ มีคนมา มีคนมาโอ้ใกล้เราเลย คนมาใกล้เราเลยครับได้ยินเสียงได้ยินเสียงครับ ว่าน่าจะมีคนอยู่แถวนี้ครับ เล็งรอแล้วนะตอนนี้เล็งรอแล้ว เจอมาปุ๊บยิงปั๊บเลยอ่ะ ซุ่มเงียบ ใช่ไหม อยู่ไหน โอ้โตซะดีๆ โอ้โตไหมยิงซะดีๆมา มาสิ มา อย่าให้เงียบสิเฮ้ย น่าอยู่แถวๆนี้นะไปไหนแล้วล่ะเฮ้ยมาดิ ฝั่งนู้นละ มาสิ น่าจะอยู่แถวนี้แหละครับเก็บของอยู่นี่สิเก็บของอยู่เนี่ย มาสิ อยู่ชั้นบนเราชัวร์เลยครับ คาดว่าน่าจะอยู่ชั้นบนของเราวะเนี่ย น่าจะใช่ครับคิดว่าน่าจะอยู่ชั้นบนของเรา มันน่าอยู่ชั้นบนไหมก็ชั้นล่างน่าจะอยู่ชั้นบนเสียงขนาดนี้ ชิบหายกู เก็บหมดแล้วตอนเนี้ย เก็บหมดทุกอย่าง เก็บมันหน่อยก็ยังดีโอเค200 นัดแล้วนะมันไปครับ เฮ้ยเดี๋ยว อ่าฮะ ช่องอาวุธเก็บก่อนเต็มแล้วอยากได้เนี่ย อ่าฮะเดี๋ยวคำหนึ่งขอทิ้งของมัน ทิ้ง ก่อนหนึ่งทิ้ง ทิ้ง ติดตั้งมา ต้องทิ้งกระสุนมันด้วยนะ แต่นะ กดทีขึ้นมาครับ ทิ้งไอ้นี่ไป ทิ้งไอ้นี่ไป ใช่ นี่มา ไม่ใช่มีคนมา โอ้ย เก็บแล้วกู เกือบแล้วไม่ละ เกือบแล้วไม่ละเรา มีอะไรไหมไม่มีแล้วนะโอเคมีเลือดไหม เก็บแล้วไหมเรา ไปละงั้นไปละ ไปแล้วครับไปแล้วอีก9 นาทีจะหมดเวลา ไปละบูแหลกลาเลยเรา ไปละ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  ไปละครับอีก8 นาที ไปละไปละ8 นาทีอยู่ไม่ได้ละอีก8 นาที ไปละไปละ ไม่ได้ละอยู่ไม่ได้จริงๆเห็นอยู่ไม่ตายแน่เลย ไม่มีปืนระดับ3มามีแต่ปืนในเนี่ยมาให้ตลอดเลยอะ อยากได้ปืนอื่นบ้างอะ อยากได้ปืนอื่นบ้างมีปืนอื่นไหมอะ เสร็จละ วิ่งไปอย่างรุนแรงครับวิ่งไปอย่างรุนแรง วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป เลสโซนจะปิดลงใน60วิ จบหนึ่ง เหลืออีกสองเหลืออีกหนึ่งชัวร์ แต่เราไม่เข้าไปเอาของหรอก บอกเลยกระสุนตัวเยอะพอ อยู่แถวนี้แล้วมั้งของมัน ไปก่อนละตัว ไปละไปละไปละค่อยๆย่องไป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  ยิงก่อนอะ เจอตัวได้ก็ยิงก่อนแล้วตอนเนี้ย กระตุก อยู่ตรงนู้นใช่ไหม โอเคจุดที่นี้คือใกล้สุดนะ เราต้องอยู่แถวนี้ครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหปืนกลรัวขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย <sighs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนละกันเนาะก็ ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากจะบอกว่าโอ้โห เลยหลบหนีครั้งนี้ไม่สำเร็จเนาะเสียของทั้งตัวเลยครับไม่เป็นไรครับมันดีนะเราใส่ของไม่ได้เยอะมาโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันก่อนนะครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับผมแล้วก็บนFacebook ก็อย่าลืมเข้ากดติดตามกันด้วยนะใจกันด้วยนะครับ ไปละ